สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ นี่เป็น New Love Reading สำหรับราศีพิจิกคนโสด ประจำเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเรื่องราวความรักครั้งใหม่สำหรับคุณคนโสด ใครกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ และคุณกำลังจะได้พบเจอใคร เดี๋ยวเรามาดูพลังงานโดยรวมกันเลยนะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล channel นะ จะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ แต่ผู้อ่านก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววัน ขอให้คุณได้พบกับคู่แท้รักแท้ของคุณในเร็ววัน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งนะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป รวมถึงลิงก์ของ Facebook Instagram เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy กันหน่อย คนโสดราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง อยู่ในช่วงของการมีอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่คุณจะต้องทำเยอะ บางท่านไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยนะคะ จริง ๆ อาจจะมีคนเข้ามาบ้าง แต่เหมือนคุณไม่ได้มีความรู้สึกให้ความสนใจในเรื่องราวของความรักมากนัก มองดูโดยรวมมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบรักครั้งใหม่ผ่านทางโซเชียลมีเดีย แต่เอาจริงๆคุณก็ยังจะไม่ตัดสินใจเลือกเนื่องจากเขาอาจจะไม่ตรงไทป์คุณอะเนาะไม่ตรงสเปคอะไรประมาณนี้ เอาล่ะ จุดสารว้าว คุณมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศช่วงปลายปีสำหรับบางท่าน คนโสด คุณมีความสุขกับชีวิตโสดมาก Ace of Cups ขึ้นนะคะ Energy หลักก็คือคุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการใช้ชีวิต มีหลายอย่างที่จะต้องทำในชีวิต บางท่านมีคนเข้ามาค่ะ แต่เหมือนคุณก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่ ให้เป็นไปในลักษณะแค่คนคุยไปก่อน คุณโฟกัสไปที่เรื่องตัวคุณเองเป็นหลัก Page of Wands จริงๆมีคนเข้ามาบ้าง แต่เป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกัน อาจจะไม่ตรงใจคุณสักเท่าไหร่ คือไม่ตรงสเปค ไม่ตรงใจอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเจอคนในลักษณะที่สื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ ความคิดเห็นไปคนละทาง หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ คนคนนี้มีอะไรบางอย่างปกปิดซ่อนเร้น ทำให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจ หรือตัวคุณเองนั่นแหละมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากตัดสินใจเลือกใคร อยากที่จะเหมือนกับมีคนคุยได้ค่ะ แต่คุณโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินมากกว่าเป็นสำคัญนะ ยังไม่ได้คิดที่จะเหมือนกับซีเรียสในความสัมพันธ์ในเรื่องความรักมากมายนักในช่วงเวลานี้เหมือนคุณมีเรื่องชีวิต เรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างให้คุณกังวลมากกว่าเรื่องความรัก คุณอยากจะทำชีวิตของคุณวันนี้ให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีชาวธาตุไฟเข้ามาบ้าง แต่เหมือนน่าจะเป็นลักษณะคุยกันไม่ค่อยจะลง <laughs> ไม่ค่อยจะลงรอยหรือว่าทัศนคติไม่ค่อยตรงกัน The Sun บางท่านมีเกณฑ์ของการเดินทาง Energy เดินทางเยอะมากทีเดียวค่ะ การเดินทางไกล การเดินทางไปต่างประเทศ ต่างถิ่น ต่างแดนนะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างกระทันหันรวดเร็ว บางท่านมีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐาน ย้ายบ้าน ย้ายที่พักอาศัย แล้วก็อาจจะทำให้คุณได้พบเจอรักครั้งใหม่ของคุณ ซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ Energy The Sun ตัวคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาเยอะ หรือเขาอายุน้อยกว่าคุณเยอะก็เป็นไปได้ พบเจอกันแล้วเนี่ยจะใช้เวลาส่วนใหญ่ทางโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะ แต่คนคนนี้มีเกณฑ์ว่าถ้าคุณได้เจอจริงๆอ่ะเขาจะเดินทางตามคุณมา หรือถ้าในเวลานี้บางท่านน่ะได้พบเจอทางโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเกณฑ์การพูดคุย แล้วก็มีเกณฑ์การนัดหมายมาพบเจอกันที่ประเทศไทย หรืออาจจะมีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะ offer คุณให้เดินทางไปที่ประเทศของเขาก็เป็นไปได้นะ Energy Queen of Swords ผู้อ่านมั่นใจเลยว่าเนี่ยคือตัวคุณ คุณมั่นคงในความเป็นตัวคุณมากๆ คุณจะตัดคนที่คุณรู้สึกว่าไว้วางใจไม่ได้ออก หรือคุณตัดคนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาจะเก็บคุณไว้เป็น option หรือเขามีคนคุยอยู่ก่อนแล้ว คุณไม่นับนะคะ คุณตัดสินใจรอคอยคนที่ชัดเจนและเป็นคนที่ใช่ The Sun จะมีการเปลี่ยนแปลงจากการเดินทางไกลค่อนข้างสูงทีเดียวว่าบางท่านมีเกณฑ์เรื่องการต่างประเทศนะ มีเกณฑ์การเดินทางไปเรียนไปทำงานแล้วก็ได้เจอ แต่น่าจะเป็นช่วงนับจากนี้นะคะ สามหรือสี่เดือนขึ้นไปมากกว่านะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์เจอกันแล้วก็ สามถึงสี่ เดือนขึ้นไปก็คงอาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางพบเจอกันออกเดทกัน แล้วก็คงจะมีคอมมิตเมนต์เกิดขึ้น ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนคุยยกตัวอย่าง ถ้าเขามีคนคุยมาก่อน ถ้าได้เดินทางเจอเจอกัน เขาตัดสินใจเลือกคุณนะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละตัดสินใจเลือกเขาคุณทั้งคู่ตัดสินใจเลือกกันและกัน แต่ไม่ใช่ในเร็วๆนี้แน่ๆ เพราะในช่วงเวลาเร็วๆนี้คุณโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการย้ายถิ่นฐานด้วย การย้ายที่เรียน การสอบ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งเนี่ย มันมี energy ของเรื่องงาน เรื่องการเดินทางสูงทีเดียว เหนื่อยในเรื่องของการงานค่ะ ดังนั้นเรื่องความรักคุณก็เลยเหมือนกับพักได้รอได้ ก็นับจากนี้ สามหรือสี่เดือนค่ะ การเดินทางการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนี่แหละ จะทำให้คุณได้เจอกับรักครั้งใหม่ของคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟหรือชาวราศีสิงห์นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลม <coughs> ขอโทษสำหรับเสียงค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็เป็นไปได้ล่ะ แต่บอกเลยว่าการเจอกันหนนี้เหมือนทั้งคู่โฟกัสไปที่การสื่อสารการพูดคุยนะคะ แล้วมันมีความลงตัวอยู่ในนี้ ค่อนข้างมีคอมมิตเมนต์นะ แล้วก็เหมือนกับสามารถที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีมากแล้วก็ชัดเจนมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ Energy สวยจังเลย แต่ว่าตัวคุณในเวลานี้คุณเลือกโฟกัสไปที่ตัวคุณก่อน ซึ่งผู้อ่านก็มองว่าดีนะ มันทำให้ชีวิตคุณในท้ายที่สุดคุณเป็น Queen of Swords อะคุณมั่นคงในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เรื่องเรียนด้วย มีเกณฑ์การเลื่อนตำแหน่ง เรื่องงานค่อนข้างโดดเด่นนะ ราศีพิจิก เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love อนาคตความรักของคุณกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อนาคตความรัก โอ้ Energy สวยมากๆเลย Energy Empress ขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณคิดหวังตั้งใจไว้ มองดูว่าคุณคิดหวังเรื่องงาน งานสำเร็จก่อนรักค่อยตามมา มันก็จะเป็นไปตามนั้นเลย คือเป็นไปดั่งใจล่ะ เรียกว่าเสกล่ะนะ แต่ Energy ออกมาบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณจะตัดสินใจบล็อกคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตนะ เพื่อที่จะตัดสินใจรอคนที่ใช่ แล้วจะเจอไหมคนที่ใช่ Energy Abundance ก็ออกมาบอกว่าเจอแน่ๆล่ะนะหนนี้ โอเค successful ค่ะในท้ายที่สุดความสำเร็จรอคุณอยู่ ผู้อ่านมองดูว่าราศีพิจิกคุณไม่ได้ตั้งเป้าแค่เรื่องความรักอย่างเดียวหรอก เรื่องชีวิตของคุณก็สำคัญ สำเร็จไหมทั้งสองด้านบอกเลยว่าสำเร็จแน่นอน เอาละ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณมั่งนะ First คงจะมีการเริ่มต้นสวีทหวาน มีใครบางคนจะเข้ามาขายขนมจีบ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะไปขายขนมจีบเขา <laughs> มีความเชื่อมั่นอีกครั้งนะคะ รักครั้งนี้มันจะเป็นรักที่ดีได้ทีเดียว Deception บางครั้งเหมือนคุณพยายามปกปิดความรู้สึก หรือความต้องการในใจในตัวตนในความเป็นตัวตนของคุณอยู่ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าใครคือคนที่ไม่ใช่อ่ะคุณจะไม่อยากมีไว้ในชีวิต มองดูว่าก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเริ่มมีใครเข้ามาใหม่ๆ สิ่งสำคัญก็คือการไว้วางใจมีศรัทธาอีกครั้ง เปิดใจพูดคุย อย่าปิดบังความรู้สึกนะคะ เพราะมันจะทำให้การเรียนรู้ การเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้นนะสะดุด แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาบ้างแต่อย่างที่ว่านบอกนะ ก็มันจะมีตัวจริงตัวหลอกอยู่ในนี้ ซึ่งมองดูคุณโฟกัสไปที่ตัวจริงใช่ไหมคะ คุณก็จะได้เจอตัวจริงของคุณ คือคุณมีเรดาร์ คุณมีเป้าหมาย คุณจะสามารถตัดหรือคัดเลือกได้อะค่ะว่าใครใช่ใครไม่ใช่ เอาละ Archangel มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้าง ในเรื่องราวอนาคตไหนดูหน่อยซิ It's up to you ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจค่ะนะ ตัดสินใจที่จะดูเรื่องงานก่อนแล้วค่อยเรื่องความรัก เอจี้เขาบอกว่าได้สำเร็จนะ หรือว่าอาจจะลองคบหาดูใจคุณก็อาจจะได้เจอคนถูกใจนับจากนี้ แต่มองดูเหมือนคุณโฟกัสไปที่เรื่องงานหนักมาก Helpful people อย่าทำอะไรคนเดียวหนักๆเยอะๆนะคะ เอจี้ออกมาบอกว่าคุณอาจจะต้องหาคนก็ให้ความช่วยเหลือ แต่ helpful people ออกมาบอกว่าคุณอาจจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเข้ามาในเร็วๆนี้ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักคุณก็อาจจะได้คู่ที่เป็นเหมือนคู่อุปถัมภ์ค้ำชู คู่บุญกันนะอะไรประมาณนี้นะ เอาล่ะสุดท้าย improve health คุณค่อนข้างซีเรียสเรื่องงานเรื่องเงิน ดังนั้นดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ ก็คือพยายามอย่าเครียดแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามสุขภาพสำคัญที่สุดเลยนะคะ แล้วมันจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นขั้นพื้นฐานของการที่จะทำดำเนินชีวิตประจำวันอ่ะให้มันสำเร็จลุล่วงก็คือเรื่องสุขภาพนี่แหละสำคัญนะคะ ช่วงนี้ถ้าเพลียบ้างอ่อนแอบ้างก็พักหน่อยนะ หาไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ถ้ายังไม่อยากวุ่นวายใจในเรื่องความรักเอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความจากความรักสำหรับคุณกันหน่อยนะ ราศีพิจิกว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ข้อความจากความรักสำหรับคุณ ขอดูหน่อย Better than you and my dream สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ เกินกว่าความฝันที่ดีใดๆที่เขาเคยมีมานั่นก็คือคุณ คุณเป็นความฝันที่ดียิ่งกว่าดีนะคะเอาละ I need you เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาต้องการคุณมาก Energy เนี้ยเป็น Energy ของ Soulmate Connection มองดูเหมือนคุณมีใครบางคนรอคอยคุณอยู่ อธิษฐานขอให้ได้เจอคุณ หรือคนทั้งคู่หรือคุณทั้งคู่อธิษฐานขอให้ได้เจอกันก็ได้นะ I was born to be you เขาเกิดมาเพื่อที่จะได้พบเจอคุณ เกิดมาเพื่อที่จะได้เป็นคนรักของคุณ เกิดมาเพื่อที่จะเป็นคู่ของคุณ ว้าว คุณทั้งคู่อาจจะต่างรอคอยกันและกัน ในช่วงเวลานี้คุณรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ ความรู้สึกคุณบอก เซนส์คุณนำทาง ก้าวต่อไปนะคะ คุณมีคู่แท้คุณรอคุณอยู่ ขอให้คุณได้พบเจอกันเร็วๆ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ